สวัสดีครับนี่วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชมาอยู่ที่โบสถ์นะครับกำลังสร้างมาอยู่กับหลวงพ่อนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกับหลวงพ่อกันตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลยครับ นี่โบสถ์กำลังสร้างเสร็จเลยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ติกำลังสร้างมันยังไม่เสร็จนะครับกำลังสร้างเนี่ยแต่เดี๋ยววันนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับหลวงพ่อกัน กราบนมัสการครับ ครับ
อ่า
หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อแนะนำชื่อให้ทางประชาชนได้รู้จักนิดนึงสิครับ
พระธนงชัย
พระธนงชัย
นันทิโย
ครับผม
จ้ะ
ตอนนี้ หลวงพ่อเราอยู่ที่เราเรียกว่าวัดเนาะหลวงพ่อเนาะ
อ่าสำนักสงฆ์ก็ได้สำนักสงฆ์ก่อนลูกเพราะ
วัด สำนักสงฆ์
เพราะตอนนี้เราอ่าถ้าของโบสถ์ของเราเสร็จเราก็จะไปขอ โฉนด
ครับ
เพื่อที่จะอ่าไปกรมศาสนาเพื่อที่จะให้เป็นวัดลูก
ครับเราอยู่ที่สำนักสงฆ์เขาไทรอ่อน
จ้ะ เขาใจอ่อนจ้า
ครับอำเภอเมืองลพบุรีนะครับ
จ้ะ
นะอยู่ที่อำเภอเมืองลพบุรีตอนนี้กำลังสร้างเลยใช่ไหมครับ
กำลังสร้างเลยเราลูกจ้ะ
หลวงหลวงพ่อรบกวนนิมนต์พาเดินชมตรงจุดที่กำลังสร้างนิดนึงดิฮะด้านด้านด้านข้างใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ข้างข้างนี้ใช่ไหมฮะที่ที่รถจอดอยู่เนี่ยครับ
อ่า อ่าใช่
โบสถ์ตรงนี้เริ่มสร้างตั้งแต่ปีอะไรครับหลวงพ่อครับ
ปีน่าจะประมาณ
สองพันห้า
ปี
ปีน้ำท่วมใหญ่
ปีน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่เหรอ
ห้าสี่ก็สิบกว่าปีนะครับ
อืม จ้ะ
วัดแห่งอ่ะไม่ใช่วัดผมจะเรียกติดว่าวัดสำนักสงฆ์แห่งนี้หลวงพ่อเข้ามานี่
<laughs>
มาบูรณะสร้างตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ปีปีอะไรอะครับ
ปีเริ่มแรกก็สร้างปีสี่เก้าทางหมู่บ้านนิคมสามไม่มีวัดทางเราก็ได้มาเอ่อทางญาติโยมก็ได้มาขอที่
ครับ
ตรงส่วนนี้
ครับ
อ่าตรงส่วนเขาเนี่ยให้เป็น มามาสร้างวัดขอที่ให้สร้างวัดเพื่อที่จะสร้างวัดเมื่อตอนปีสี่เก้าเริ่มต้นจากปีสี่เก้า
ครับ ครับ
ตรงนี้ปกติเขาเป็นป่าช้าเก่า
ป่าช้าเก่า
ใช่ใช่ป่าช้าเก่าแล้วก็ก็คือไม่มีใครกล้าเข้ามาแถวนี้เพราะแต่ก่อนเป็นป่ารกกว่านี้ลูก
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วทีนี้พระก็ ญาติโยมนิคมสาม ก็ได้พากันมาบุกเบิกมาร่วมกันสร้างวัดคนละนิดคนละหน่อยจ้าคุณโยมจ้า
ครับผมก็ เหลืออีกไม่เยอะแล้วใช่ไหมครับ
ก็ยังเหลืออีกบูรณะอีก นิดๆเอ่ออีกเยอะอยู่อีกเยอะอยู่สองข้าง
ก็พอพอสมควรทั้ง
พอสมควรจ้ะ
ตัวโบสถ์เองแล้วก็ถนนทางเข้า
จ้ะใช่ใช่ใช่ลูกจ้ะ
ครับ ปีนี้ทางทางผมบอยเศรษฐีนาคราชเนี่ยก็จะมาขอขอเป็นเจ้าภาพนะครับเป็นปีที่สามอะฮะที่จะเป็นเจ้าภาพในการรวบรวมเงินนะครับจาก
จ้ะ
ผู้ที่มีจิตศรัทธาผู้ที่มีใจบุญในการทำกฐินนะครับอีกปีหนึ่งเพื่อให้แล้วเสร็จสองปีที่ผ่านมานี้ก็ได้เยอะแล้วใช่ไหมครับ
อืม ได้เยอะมากเลยได้เยอะมากเลยได้พื้นได้อะไรพวกเนี้ย
ครับ
อ่าตอนนี้
ปีนี้ปีนี้ก็อยากจะให้สำเร็จนะครับหลวงพ่อครับ
เกือบจะ
ครับ
น่าจะถ้าเพราะว่า ของเรามีสถานที่ทำสังฆกรรมอะไรเรียบร้อยแล้วศาลาธรรมสังเวชก็มีแล้วศาลาใหญ่ทำบุญเราก็มีแล้ว
ครับ
ตอนนี้ขาดอยู่ที่จะทำอยู่คือตั้งใจเลยจะทำให้โบสถ์ให้เสร็จและจะได้ไปขอเรื่อง ก็ขอเรื่องจากทาง กรมที่ดินเสร็จแล้วก็มาขอเรื่องกับกรมศาสนาเพื่อที่จะจัดตั้งวัด
ครับ
แล้วจะขอพัทธสีมาพร้อมๆกันไปเลยลูก
พูดง่ายว่าฝังลูกนิมิต
ใช
นะครับก็เมื่อบวชเสร็จก็น่าจะเป็นปีนี้ตั้งใจจะจะจะรวบรวม
่ใช่
บุญกฐินให้แล้วเสร็จให้สำเร็จให้จนได้นะครับ
จ้า จ้าคุณโยม
ช่วงนี้คนทำบุญ ขอสอบถามว่าช่วงนี้คนทำบุญเยอะไหมครับ หรือตามเศรษฐกิจ
ทำเศรษฐกิจลูก
ครับ
ทำเศรษฐกิจเพราะว่า ของทางเราก็รู้ๆอยู่อยู่อยู่กับป่ากับเขา
ครับอันนี้เป็นเป็นภูเขาใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> อ่าใช่ใช่
อันนี้ใช่ไหมครับที่เขาเรียกเขาไทรอ่อน
ใช่ใช่ใช่เขาได้เขาดั้งเขาเดิมอ่า
เนี่ยฮะ ครับ
มีมาแต่โบราณโบราณคือสมัยก่อน เขาเอาอ่าใครตายเขาก็มาฝังที่นี่
ครับ
สมัยก่อนเขาไม่ได้เผา
อ๋อที่นี่เลยนะครับ
อืมใช่ใช่ใช่ลูกเนี่ยแถวนี้
นี่นะฮะ ถึงแม้อันนี้จะอยู่ที่อำเภอเมืองลพบุรีถ้าเราจับบางคนเขาจับอย่างนี้ฮะจับโทรศัพท์คือสำนักสงฆ์วัดสำนักสงฆ์เขาไทรอ่อน
ใช
มันก็จะขึ้นมาที่นี่เลย
่ ใช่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 จ้ะคุณโยม
ก็อยากจะเชิญชวนเนี่ยคนที่มีใจบุญใจศรัทธาเนี่ยตรงนี้เป็นพูดง่ายๆคือคนไม่ค่อยรู้จัก
จ้ะ
เพราะเข้ามาจากถนนใหญ่นี่สองกิโลกว่า
ประมาณนั้น
สองกิโลกว่าเพราะฉะนั้นอยู่ในหุบเขาอยู่ในหลืบพูดง่ายๆว่าอยู่ใน
<laughs> อยู่ใน
อยู่ในที่ที่คนไม่รู้จักอะฮะ
อยู่ในที่คนไม่รู้จักเลย
ครับคนก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามามากอะฮะ
ใช่ เราก็ได้ทำคนละนิดคนละหน่อยจ้ะ
ครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้เลขที่บัญชีไว้ในนี้นะครับแล้วก็จะรวบรวมเงินพอวันกฐินกฐินแล้ววันที่ห้านะครับ
จ้า
ห้าพฤศจิกายนขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบสองก็ผมก็จะรวบรวมเงินทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ไม่มีไม่มีรั่วไหลนะครับมาถวายที่วัดแห่งนี้มาถวายที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับเพื่อจะได้มาร่วมกันสร้างบุญใหญ่ต่อไปนะครับ
จ้ะ จ้า
เอาไว้ให้ลูกหลานเราเนี่ยได้มาใช้ประโยชน์ที่นี่นะครับกับ
จ้า
สำนักสงฆ์แห่งนี้แล้วก็จะ จะได้เดินหน้าต่อไปเป็นวัดได้สมบูรณ์นะครับ อันนี้ทำอะไรครับเนี่ยฮะ
อ๋อตอนนี้อืมติดลายลายไทย
ลายไทยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เหมือนกับข้างหลัง
อ๋อ
อ่าติดติดให้หมด
ครับผม
ก็ก็จะฝั่งนี้กับฝั่งนู้นก็จะสมบูรณ์เหลือแต่ฝั่งนี้
ครับ
กับฝั่งนู้นอีกนิดนิดหน่อยหน่อยๆ
อย่างละนิดละหน่อยนะครับแต่คำว่าอย่างละนิดละหน่อยก็ใช้เงินเยอะ
ใช่เหลือประมาณ ใช้เงินเยอะ
เพราะปัจจุบันนี้ของข้าวของแพงนะครับ
<laughs> จ้า
ตรงไหนที่จะทำถนนอีกอะครับ เทปูนอันนี้นี่ได้กฐินปีที่แล้วใช่ไหมครับถนน
ใช่ใช่
ลานลานปูนลานรอบโบสถ์
ลำโบนรอบโบสถ์แล้วก็ปีที่แล้วได้ได้ได้สองอย่างกับทางอของโยมพี่บอยเศรษฐีเรือนนคราช
ครับ
ปีที่แล้วได้ได้ถนนหนทาง
ครับ
ชุดนี้เทลาดปืนชุดนี้เป็นของ อทางเศรษฐีนคราชทั้งนั้นเลย
ครับก็จะช่วยกันให้แล้วเสร็จให้ได้นะฮะ ตอนนี้ถนนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ
ยังไม่เสร็จเหลืออีกประมาณนี้
ครับ ในนี้ก็เนี่ยเนี่ยที่เท่าที่เห็นเนี่ยพื้นที่เราก็มีอยู่เท่าที่เห็นเนี่ยนะฮะในรอบเนี่ยนะครับ ถนนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เหลือแต่ตรงนี้
อ่า
เหลือตรงนี้แล้วก็ดาดดาดข้างนี้
ครับ
ดาดข้างนี้ให้เหมือนตัวนี้
อ่าฮะ
จ้า
กันดินสไลด์ลง
จ้าใช
นะครับ
่
โอ้
ใช่
โบสถ์อันแห่งนี้คือมันมันก็ไม่ผมก็มันเหมือนปาฏิหาริย์ครับหลวงพ่อครับก็มีอะไรดลจิตดลใจให้ผมมาสร้างให้เสร็จ <laughs> คือน่าจะเป็นสิ่งที่ผมศรัทธาคือพญานาคอะฮะ
<laughs> จ้าอนุโมทนาสาธุ
ข้างบนมีแต่รูปพญานาคทั้งนั้นเลยนะครับคือพูดง่ายๆว่าอย่างที่ผมเคยเล่าให้หลวงพ่อฟังผมมาตามเสียงสวดมนต์ หลวงพ่อสวดมนต์เข้าพรรษานี่เช้าเย็นตลอดใช่ไหมครับ
เช้าเย็นตลอดเช้าเย็นจำ
ฮะผมก็มาตามเสียงอะฮะได้ยินเสียงแล้วก็มาแล้วก็ด้วยความศรัทธาสองปีก็พยายามอยากจะให้แล้วเสร็จนะฮะ
<laughs> จ้า
แล้วตรงนี้บ่อนี่เห็นหลวงพ่อตั้งใจว่าจะทำเป็นพญานาคบ่อพญานาค
อ่าใช่ใช่ใช่จะทำเป็นองค์ อ่าปู่กับย่าเพื่อที่จะให้เอ่อ
ครับ
ให้ปกปักรักษา
ในพื้นที่ตรงนี้
ในสถานที่ลานบุญลานธรรมของเราอ่ะลูก
ครับก็ก็อยากให้
จ้า อ้าว
อยากให้สำเร็จโดยเร็วนะครับเพื่อเป็นเหมือนกับจุดที่คนจะได้มา
จ้า
ศรัทธามากราบไหว้แล้วก็มาเหมือนกับเคียงคู่พุทธศาสนาสืบต่อไปอะครับ
จ้า
หลวงพ่อรบกวนนิมนต์พาเดินชมนิดนึงตรงตรงทางขึ้นนิดเดียวครับ รบกวนนิดนึงฮะ ปกติคนที่เข้ามาทำบุญนี่เป็นคนในพื้นที่ใช่ไหมครับ
เป็นคนในพื้นที่จ้า
พื้นที่อย่างเดียวเลย
แล้วก็ จากกรุงเทพบ้างอะไรบ้างจ้า
ครับ
มาตามกระแส
ครับ
มาตามกระแส
เนี่ยลองลองลองใครได้ฟังได้ดูคลิปนี้ฮะก็ลองให้ดูจับทั้งชาวลพบุรีแล้วก็ทุกจังหวัดให้ดู
ก็ยัง
พิมพ์
ยังเหลือแต่ดาดตรงนี้เนาะ
อาดาดลงมาฮะ
ใช่แล้วก็เทพื้น
ให้ให้ครบ ครับ
ก็คราวนี้ก็สำเร็จ แล้วก็จะตั้งใจ สร้างโบสถ์
ครับ
จ้ะ
นะฮะก็น่าจะปีหน้าเนี่ยน่าจะแล้วเสร็จทุกอย่างนะครับ
จ้ะ จ้ะ
อ่ะก็เลยอยากฝากเชิญชวนอย่างที่พูดค้างไว้เมื่อกี้ว่าให้ดูจับพิกัดสำนักสงฆ์เขาไทรอ่อนอำเภอเมืองลพบุรีแล้วให้เข้ามานะครับมา
อ่า
หลังจากกฐินก็ได้นะนะหลวงพ่อครับ
ใช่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 จ้ะ
มามามาทำบุญกับหลวงพ่อได้เลยนะครับ ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะ ตอนที่หลวงพ่อท่านเข้ามานี่ก็คือไม่มีอะไรเลยใช่ไหมป่าป่าหมดเลย
ไม่มีเป็นป่าเป็นป่าหมดเลย
ครับ
ก็คือน้ำไฟไม่มีอ่าอยู่ได้มาสองปีสองปีกว่าๆถึงได้ ถึงได้ไปแต่น้ำทางหมู่บ้านนิคมสามจะเข็นมาสมัยก่อนรถอีแต๊ก
ครับ ครับ
รถอีแต๊กอีแต๊กอยู่มาก็จะแต่สมัยก่อนก็จะเป็นโอ่ง
ครับ
โบสถ์เอ่อจะมีโอ่งไว้เจ็ด โอ่ง
ครับ
ตรงนี้จะเป็นอ่าตรงที่สร้างโบสถ์เนี่ยสมัยก่อนพระมาจำวัดอยู่ที่นี่
อ๋อตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ยังเป็นป่าอยู่เลยยังเป็นป่าเป็นเขาอยู่เลย
ครับ เป็นเป็นกุฏิชั่วคราวมาก่อนใช่ไหมฮะ
กุฏิใช่ใช่กุฏิเพิงคือเพิงไม้อ่ะ
เอาแบบตรงๆเลยกุฏิที่พอหลบแดดหลบฝนได้
มุงผ้ามุงแฝกหลบแดดหลบฝนได้
อ่าฮะ ครับ
ก็ใช่ได้อ่าทางหมู่บ้านเราก็ ไม่ค่อยมีญาติโยมเท่าไหร่ก็มีประมาณสามสิบหลังคาเรือน
ครับแถวนี้
ก็ช่วยๆกันคนละนิดคนละหน่อย
ครับ ฮะ
ก็ได้มาจนถึงทุกวันนี้แหละก็อยู่จนถึงทุกวันนี้
ครับ
จ้า
ตอนนี้มีพระจำพรรษาอยู่ที่นี่หลายรูปไหมครับ
ห้ารูปจ้า
ห้ารูปนะครับ
ตอนนี้ห้ารูป
อ่าฮะ
จ้า
เนี่ยก็เลยอยากให้ เหมือนที่เนี่ยคือผมผมขออนุญาตพูดตรงๆว่าคือคนเข้ามาเนี่ยเขาไม่รู้จะมาไหว้อะไรเพราะเราไม่มีเราไม่ใช่เชิงพุทธพาณิชย์คือคือไม่รู้จะมาไหว้อะไร <laughs> พูดตรงๆในในสาผมเป็นฆราวาสผมพูดได้นะครับคือพอไม่มีอะไรมาไหว้เนี่ยคนก็ไม่ได้เข้ามาแต่เพียงแต่ว่าวัดเนี้ยหลวงพ่อท่านและพระทุกรูปเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับเพราะฉะนั้น ผมถึงอยากเรียนเชิญเนี่ยฮะว่าให้ทุกท่านมามาร่วมกันนะครับ อ่ะอย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวผมก็จะหลวงพ่อก็เดี๋ยวผมจะรวบรวมนะครับกำลังทรัพย์ให้มากที่สุดเท่าที่กำลังจะมีนะครับมาร่วมสร้างกฐินครั้งนี้ให้ให้ได้ในวันที่ห้านะครับใครว่างก็เรียนเชิญนะกันวันที่ห้าพฤศจิกายนวันเสาร์ประมาณกี่โมงนะครับ
จ้า งานมีตั้งแต่ เจ็ดโมงขึ้นไป
ครับ
จนถึงเก้าโมงครึ่งนี่ก็จะ สวดมนต์อีกรอบหนึ่งโดย บอยเศรษฐีเรือนนาคราชได้มาเป็นประธานจุดธูปเทียนชัย
ครับ
แล้วก็เริ่มช่วงตอนประมาณสิบเอ็ดโมงพระฉันภัตตาหารเพลเราก็จะได้แห่รอบ อุโบสถของเรา
ครับ
จ้ะ แล้วก็เสร็จก็ประมาณก็ประมาณเที่ยงเที่ยงนี้ก็ถวาย
กฐิน
กฐิน
ครับ
จ้ะ
ครับก็ใครว่างเปิดโรงทานใครว่างจะมาเปิดโรงทานก็มาได้เลย
จ้ะ
เพราะของเรามันมันมันไม่มีอะไรเป็นคือของเราไม่มีพิธีรีตอง
<laughs> ของเราไม่มีชายชายชายเข้ามาได้เลยเพราะว่า
ครับ
หมู่บ้านเราน้อย
อ่า
หมู่บ้านเราน้อยแล้วก็พอดีอาจจะต้อนรับไม่ทั่วถึง
ครับ ครับ
จ้า
คือเอาเป็นหัวใจของเราหัวใจของเราที่ได้ กฐินตัวเงินมาสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างพระอุโบสถและสร้างโบสถ์ตรงนี้เนี่ยฮะจะจะดีที่สุดคือพิธีรีตองเราไม่มีมากนะครับ
จ้า
ครับโอเควันนี้ก็ขอนมัสการหลวงพ่อขอบพระคุณมากๆเลยครับ
สาธ
คุรับผม
อายุวัณโณสุขังพลังจ้าสาธุจ้า
สาธุครับ